เรื่องนี้เป็นวิชาที่ผมบอกได้เลย เป็นวิชาที่สูงที่สุดนะครับ ของ การที่จะเปลี่ยนตัวเองอย่างรวดเร็ว แล้วมันเกี่ยวถึงความรวยด้วยเพราะอะไรรู้ป่ะ คุณรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่ key คือคำนี้ key คือคำว่า self image self image self image คือคำนี้เห็นไหม คนส่วนใหญ่ถูกขังคุกเพราะ self image ของเขา self image มันคือ การมองตัวเอง
อืม
ข้อนี้นี่แบบเป็นไม่ใช่เป็นแค่ทฤษฎีทางจิตวิทยาอย่างเดียว แต่มันคือการเห็นตัวตนเป็นยังไง เขาคือคนคนนั้นเลย
อืม
ถ้าเขาไม่สามารถเปลี่ยนการมองในตัวเองในภาพในหัว เขาจะไม่มีทางเปลี่ยนได้ วิธีดึงเงินจากอนาคตมาปัจจุบัน จริงๆคุณดึงทุกอย่างออกมาจากอนาคตมาในปัจจุบันได้เลยนะครับ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในกรงขังของตัวเอง เพราะอะไร เพราะเขาไม่เคยเห็นภาพตัวเองเป็นคนคนนั้นคนใหม่ได้
อืม
จริงๆแล้วมนุษย์เนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าคุณไปอาจจะรอให้ตัวเองเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนทีละนิด เปลี่ยนความรวยทีละนิดมันจะหนืดมากเลยนะผมยกตัวอย่างคนคนหนึ่งชื่อว่า Ryan Serhant คนที่เขียนหนังสือชื่อว่า Big Money Energy นะครับ แล้วเขาก็แบบว่า เป็น นายอสังหานายหน้ากิ๊กก๊อกอะกิ๊กก๊อกในนิวยอร์กแต่ว่าเขาเปลี่ยนตัวเองเขาต้องเปลี่ยนตัวเองแบบ warp เลยนั่นคือเขาต้องเปลี่ยน ภายในตัวเองเขาต้องเปลี่ยนวิธีการมองตัวเองว่า
อืม
ฉันไม่ใช่นายหน้ากระจอกในนิวยอร์ก ฉันคือคนที่ successful ที่สุด คนที่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่ง แล้วเขาตอนนั้นยังหนุ่มอยู่เลยนะ แล้วในเวลาไม่กี่ปีเขาสามารถขึ้นไปบนเป็น top ของนิวยอร์กได้
อืม
ซึ่งคุณรู้เปล่าว่าการ top ของนิวยอร์กนี่แม่งโคตรยากอะสุดๆอะนะครับ พูดง่ายๆคือนายคนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนการมองตัวเอง ผมก็เหมือนกันนะ ตั้งแต่แรก ผมมองตัวเองแบบว่าฉันคือ level success แบบไหน ตั้งแต่เด็กเลย ฉันคือระดับความสำเร็จแบบอินเตอร์นะเว้ยอินเตอืร์คือฝรั่งนะเว้ยฝรั่ง
อ ม
คือโลกนะเว้ย world คือ Southeast Asia ผมยังไม่เอาเลย ผมยังดูถูกเลย
อืม
ผมยังบอกกระจอกกับ Southeast Asia ทำไมต้องไปแข่งว่าซีเกมอ่ะ
อืมอืม
กูจะไปแข่ง conductor นี่กูไม่เอาไม่สนทั้งสิ้นซีเอเชียไม่ต้องมาคุยกัน ไม่ต้องมีการไต่ระดับไม่ต้อง นี่อีกอันหนึ่งคืออย่าไต่ระดับ ผมบอกได้เลยอย่าไต่ระดับ ข้อหนึ่งเลยคืออย่าไต่ระดับ ไต่ระดับมันช้าไต่ระดับมันสำหรับคนที่คิดแบบแคบๆ คนที่คิดแบบว่าเชิงตรรกะใช่
เชิงตรรกะตรรกะอืม
แต่ว่าคุณสามารถทุกอย่างที่คุณสามารถจินตนาการได้คุณสามารถมีมันได้ โดยแบบ warp ขึ้นไปเลยแบบ
อืม
jump ขึ้นไปเลยแบบขึ้นลิฟต์นะครับ นี่เป็นเหตุผลนั้นที่อันหนึ่งที่ตอนแรกเนี่ยผมแบบไม่สนใจเลยแต่ไอเลเวลต่ำๆเลเวลอะไรพวกนี้ที่มันคนอื่นเขามันนั่งไล่ตามก้นกันผมไม่เอาทั้งสิ้น
อืม
คุณแค่มีหน้าที่นะ เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ แล้วที่คุณเนี่ยหัวใจแม่งโดนอ่ะ
อืม
โอเคป่ะ แล้วเรื่องความรวยอ่ะคุณสามารถนี่วันนี้เราโอ้โหตั้งเรื่องของความดึงเงินในอนาคตมาปัจจุบัน แต่คุณสามารถที่จะดึงความรวย ดึงความสุขภาพ ดึงความเจ๋ง มันข้อจำกัดอยู่แค่จินตนาการของคุณเท่านั้นเอง แต่คุณต้องถามตัวเองตลอดเวลานะว่าตกลงฉันอยากได้อะไรกันแน่ที่แม่งเจ๋งสุด
อืม
เพราะว่าคุณที่คุณไม่ได้เพราะคุณไม่ได้จินตนาการมันเท่านั้นเองข้อ2คือมีหน้าที่จินตนาการว่าจะเอาอะไร
อืม อืม
เอาอะไรที่มันโดนใจ จินตนาการว่ามันอะไรที่จะโดนใจนะครับ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อย่าไป บอกกับตัวเองว่า โอ้ยฉันไม่เก่งเรื่องเทคโนโลยี
อืม
ฉันไม่เก่งเรื่องอะไร ฉันจะไปเรียนอะไรตอนนี้แล้วมันสู้เด็กๆไม่ได้แล้ว
อืม
อืม
หรือว่าจะไปเรียนวิชาใหม่ๆอะไร
ไม่ทันแล้วอืม
ไม่ทันแล้วอะไรอย่างงี้ ฉันเรียนช้า เอ้ยฉันจบมาแล้วนะ ฉันเรียนได้ปริญญามาแล้ว แล้วจะทำไมต้องไปเรียนอีก
อืมใช
อืม
อะไรแบบนี้ไม่ต้องคิดแบบนี้เลย
่
เพราะว่ามันเป็นความสนุกอย่างหนึ่งนะของการเรียนรู้มันเป็นความสนุกอย่างหนึ่ง แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณถ้าคุณเปิดบอกตัวเองอีกแบบหนึ่งนะคุณจะเรียนเร็วมากเลย
อืม
คนส่วนใหญ่บอกตัวพอบอกตัวเองคำนี้ว่าฉันไม่เก่งเทคโนโลยีเลยจบเลย
อืม
อืม
มันสมองมันไม่รับอะไรทั้งสิ้นแล้วสมองมันก็ตามคำสั่งคุณนั่นแหละ แค่นั้นเองนะครับ คุณไม่ได้ไม่มีใครในโลกนี้ที่โง่ ไม่มีใครในโลกนี้ที่ช้า เขาบอกตัวเองแบบนั้น เขาจึงเป็นแบบนั้น
อืม
จริงค่ะ
ใช่ไหมเขา
ใช่
จริง
นี่ชัวร์ confirm ด้วยจิตวิทยาด้วย confirm ด้วยวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับคนที่อยากจะได้คอร์สราคาย่อมเยาวหน่อย วันที่ 17 มิถุนายน วิชาหาเงินเก่ง ผมสอนเอาอะไรที่โรงเรียนไม่เคยเช่นวิชาการเงิน
อืม
คนส่วนใหญ่ไม่เคยวิชาการเงินนี้ไม่เคยถูกสอนเลย
ชาหาเงินใช่ไหม
อืม
ใช่วิชาหาเงินและวิชาการเงินหมายความว่าได้มันมาเยอะๆเราจะ
คะ
protect มันยังไง
อืม
ใช่
ไม่ให้มันถูกคนอื่นเอาไป
ต่อยอดยังไง
ใช่
ใช่ต่อยอดยังไงไปใช่แล้วคนส่วนใหญ่ว่าไม่เนี่ยพลาดจริงๆนะ
ให้เงินงอก
มีลูกศิษย์พี่บางคนเนี่ยมาหาเงินเรียนกับพี่แล้วหาเงินได้เร็วมาก
อืม
เป็นหลักล้านล้านหลายล้านอะในเวลาเดียวกัน แล้วเขาเอาไปซื้ออะไรรู้ป่ะ รถสปอร์ต
โอ้
แล้วพอถึงเวลาแล้วรถสปอร์ตแบบแพงก็ซื้อใหม่ด้วย คือประเทศไทยนี่อย่าไปซื้อรถใหม่เลย ถ้าคุณไม่ได้ใช้เศษเงินซื้ออย่าไปทำ
โอเคค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะลงทะเบียนด่วนเลยนะคะที่ Line @bundit นะคะวิชาหาเงินเก่งนะคะครูบอกเลยในฐานะครูเป็นครูแนะแนวมาก่อนนะคะจบจิตวิทยาครูรู้ดีที่สุดนะคะว่าเวลาจะแนะนำนักเรียนเนี่ยค่ะว่าต่อไปเนี่ยจะเรียนสายอาชีพอะไรดีเป็นคำถามที่เด็กๆจะถามและหาตัวเองไม่เจออาจารย์
อ๋อ
ว่าเฮ้ยฉันเรียนสายวิทย์มาไปอะไรได้อีกเรียนสายศิลป์ไปอะไรได้อีกแล้วโลกเขาก็จะมีแต่กรอบที่ว่า
โอ
วิท้ยาศาสตร์วิศวะอักษร
หมอ
Oh my gosh
หมอนิเท
ใช
ศ
โอ่เค
นิติมันเป็นแบบนี้อาจารย์
กูต้องจด อันนี้ต้องพูดในคอร์สเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ว่ามีวิธีคุณรู้ไหมว่ามีวิธีที่หาอาชีพ ไม่ว่าคุณจะอาชีพอายุแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะ เพิ่งจบหรือว่าเรียนจบมานานแล้ว หรือว่ากำลังหาอาชีพใหม่เผื่อตกงานจากการเป็นแอร์เหมือนคนนี้ไม่ใช่หรอก
อืม ใช่ ใช่ <laughs>
คนนี้เขาอยากเป็นแอร์แต่ไม่ได้เป็น
อืมใช่ค่ะ
ซึ่งโชคดี
โชคดีมากนะคะจักรวาลจัดทางที่ดีให้ที่สุดสำหรับครูเสมอนะคะครูบอกเลยว่ามันจะเป็นคำถามที่ทุกคนอ่ะจะหาคำตอบมาตั้งแต่เด็กแล้วพี่
เออ
อืม
ชูลี่ว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรโตขึ้นอยากทำงานอะไรแล้วทุกครั้งในฐานะที่เป็นครูแนะแนวอ่ะครูจะไม่เคยบอกลูกศิษย์เลยว่าต้องอาชีพนี้เท่านั้นนะถึงดีที่สุด
เออ
อืม
ถ้าเธอเรียนสายวิทย์เธอต้องเป็นหมอนะเป็นวิศวะนะไม่ใช่เลยสิ่งแรกที่ครูจะถามว่าเธอชอบอะไร
อืม
ใจเธออยากเรียนรู้เรื่องอะไร
เออ
แล้วคำนี้แหละมันจะเป็นอะไรที่เด็กจะถามตัวเองตอบไม่ได้อาจารย์ว่าชอบแบบนี้แต่พ่อแม่ไม่ชอบพ่อแม่ไม่เห็นด้วยพ่อแม่คิดว่าอันนี้หาเงินไม่
อืม
โอ
ใช่
ได้
้
มันเป็นแบบนี้อาจารย์เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์จะสอนเนี่ย17วิชาเนี่ยครูบอกเลยนะ
โอ้ my gosh
ในโรงเรียนไม่มีหลักสูตรนี้เพราะเป็นวิชาที่เปิดกะโหลกเลยว่าโลกเนี้ยยุคเนี้ยมันมีของเจ๋งอีกเยอะมากที่มันจะสามารถหาเงินได้อีก
อืม
อืม
มาก
อืม
อืม
ในยุคใหม่มันไม่ใช่โลกยุคเก่าตามหลักสูตรแล้วว่ามันมีแค่คณะเท่านี้ที่รองรับความสามารถขอ่งคุณมันมีอะไรนอกเหนือมากกว่าที่คุณไปเรียนในมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นนะครูแนะนำสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ถ้าคุณรู้
ใช่ ใช ใช่
how to การหาเงินแบบยุคใหม่ที่ถูกต้องจาก 17 วิชาที่อาจารย์จะสอนและยังมีอีก15อันใช่ไหมคะอาจารย์ที่อาจารย์จะให้เป็นโบนัสพิเศษอันนั้น
ใช่
โบนัสพิเศษยิ่งแพง
ใช่
อืม
เพราะอะไร
ค่ะ
โบนัสพิเศษชื่อว่า15วงการ ที่ทำให้คนรวยเร็วที่สุด
ว้าว
อืม
15ราคาที่ทำให้คนกลายเป็น billionaire เป็น billionaire ในยุคนี้นะในยุคนี้นะ
ในยุคใหม่ใช่ไหมคะ
อืม
เพิ่งข้อมูลนี้เพิ่งออกมา2อาทิตย์อ่ะ
ครูถึง
แต่ก่อนเขาจะสอนว่าให้เลือกสิ่งที่ใช่ก่อนไอ้ที่ชอบไว้ทีหลัง
ไม่เอากระโชกโฮกฮะ
ใช่ให้หาเงินได้ก่อนใช่
สมัยก่อน
ทำไมต้องเลือกอ่ะก็เอาทั้งที่
ไหมคะ
ใช่
ใช่ทั้งชอบ
แต่
อืม
ไม่ดีเหรอ
ที่อาจารย์สอนจะใช่
ทำไมต้องเลือกอ่ะเอาทั้งใช่ทั้งชอบและรวย
ใช
จริงค่ะ
เออจริงๆคน่ที่ให้คำพูดแบบนี้มักจะไม่ค่อยรวยนะ
จริงค่ะ
ใช่
วันที่17มิถุนายนนะครับเรามาเจอกันนะครับเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด
อืม
subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ